สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับสำหรับวันนี้เราอยู่เกม Dynasty Warriors Origins ก็จะเป็นเกม Dynasty Warrior ภาคใหม่ล่าสุดนั่นเองครับที่จะเปิดให้เล่นในช่วงเดือนมกรานี้นั่นเองครับโดยสำหรับในเกมนี้นะครับเราก็จะได้รับบทเป็นตัวละครขุนศึกโนเนมคนหนึ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมกองทัพกับฝั่ง สิบแปด หัวเมืองนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าขุนพลของเรานะครับก็จะต้องทำการไปสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเหมือนกับเราได้ลงไปดื่มด่ำชีวิตในสามก๊กสร้างวีรกรรมของเราขึ้นมาและกลายเป็นสุดยอดขุนพลที่แข็งแกร่งได้นั่นเองครับเอาละในศึกของเรารอบนี้นะครับเราเล่นได้เพียงแค่ศึกเดียวนะครับยังไม่ได้มีอะไรให้เลือกเยอะนะครับเพราะว่านี้มันเป็นในส่วนของ demo ให้เราเล่นนั่นเองครับเราก็สามารถเลือกขุนพลผู้ติดตามของเราได้นะครับเราจะเลือกใครเฮวตุ้นกวนอูหรือว่าแม่นางซุนซังเซียงนะครับแน่นอนว่าผมก็ต้องเลือกกวนอูสิครับ เอาละทีนี้ ในส่วนของวุฒินะครับเราก็สามารถเลือกได้เนาะสำหรับอันนี้ผมก็จะขอเลือกเป็น นี่ครับงาวครับ จัดงาวไปเลย ของสวมใส่ต่างๆก็ยังปกติไม่มีอะไรครับสงครามได้อุบัติเหตุน้องไอ้สิบแปดหัวเมืองเราจะต้องทำการต่อสู้กับฝั่งต่างโต๊ะให้ได้
Evenly matched?
เอาละครับ
Now,
มา
we'll show them what we're made of.
สงครามได้เริ่มขึ้นเลยน้องอืม
Is some sort of joke. A minor official like that would dare advance before a member of the Yuan family.
มาขี่ม้า บกตามกองสุดจ้านไป อืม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 ฝ่าดาไปเลย ตบแม่งเข้าไปนี่ แน่นอนครับว่าเกม Dynasty Warrior ก็คือเราจะได้รับบทเป็นขุนพลของเราเนี่ยแหละครับเชี่ยด้านล่างมีศัตรูบุกเข้ามาครับ
Everyone, stay calm.
เอาละ
Let our allies protect the
มาแล้วครับมันต้องไปคอยยึดพื้นที่ให้ได้ไม่งี้
your eyes forward.
เชี่ยกดชาร์จไม่โดน อืม โอเคครับพี่ ระหว่างเราเล่นไปมันก็จะสอนเราด้วยนะครับ อืม มา
What happened to the rear guard of Yuan Shu's forces?
ตี ตีขุนพลตีขุนพลอืม โอเคไม่ต้องคิดอะไรมากครับเกมนี้มันเน้นบูล้างผ่านอยู่แล้ว ไป เปิดมาแตกหนึ่งครับขุนพลไม่ได้ยากอะไรเลยนี่ มึงยึดจุดตรงนี้ได้ครับอืม จุดได้หมดแล้วก็จบทีนี้ก็ไปต่อ ขี่ม้า ตามไป ตามเราไปไปครับ ต่อไปครับ
Something about this battle
มีศัตรูตรงนี้เดี๋ยวผม ไปยึดจุด A แล้วกัน
doesn't feel right. I speak more of our allies than our enemies.
ไปจ้าไปจ้าจุด A จุด A มีใครเอ่ย จุด A เขาสู้กันอยู่ก็ไปแจมเลยครับนี่ นี่
Now in control.
อะไรหนุ่มหวัดดีครับนี่นี่ นี่เอาไปนี่นี่ ตีแม่ง นี่วี
The enemy officer
ไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่เลยน้อง
has been defeated.
นี่กวาดให้หมด นี่แหละข้อดีของการชนะง้าวไอ้น้อง นี่ มาเลยครับ เชี่ยโคตรมันเลย นึกถึงน้ำวานสมัยเด็กๆนะครับที่ผมเล่นเกม Dynasty Warrior โอ้ภาคนี้แม่ง ดูซิจะมีอะไรให้มันมันบ้าง กวาดล้างกวาดล้างไปก่อนนี่ บุกจุดเฮชตรงนี้ใครเอ่ยเตียวหุยดูใครอยู่วะหน้าอือหือ เชี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยคนเยอะนะเนี่ยอุ้ยเชี่ยอือหือ ยุบแม่งชูเราไปก่อนนี่นี่ เจอขุนพลต่างโต๊ะ นี่ นายกองต่างโต๊ะเหรอจ๊ะ มาเลยพวกมึงอ่ะเชี่ย นี่กด skill เปิดไปนี่แตกไปมึง นี่ แตกไม่แตกเอาดูดิ อืม เชี่ยโอเคมีฮิวเลือดนะครับ แล้วก็สามารถกด Q สั่งทหารได้โอเค tactic นี่ครับโอ้สั่งทหารธนูยิงมาเลย เอาละ อืมอือหือสายฝนธนูครับกูเชี่ย เถื่อนจัดเลย
No matter how you slice it.
อืม
Looks like the enemy has an impressive warrior among their ranks.
ยึดจุดเฮดยึดจุดเฮด อืม
<laughs>
ขุนพลอยู่นี่ขุนพลอยู่นี่
Interesting.
คานอยู่ตรงนั้นเชี่ยอุ้ยโดน
That guy down will give our brother's name a boost.
อืมอืมอืม
Let's do this!
ประสานยินสู้ damage กด ultimate ไปกับกดอูครับอุ้ยเชี่ยอุ้ยนี่ทา damage น้อง สู้สู้สู้ตบเข้าไปครับน้องอือหืออุ้ยโคตรมันเลยนึกถึงน้ำวานนะเนี่ยอุ้ย เชี่ยโคตรมันเอาละต่อไป เราไปช่วยด้านล่างต่อ
Starting to overwhelm us.
ไปด้านล่างเราต้องตีด้านหลังด้านหลังด้านหลังเราต้องตีด้านหลังต้องตีช่วยก่อนช่วยก่อน จุด B จุด B ไว้จุด B เชี่ย ด้านล่างโดนครับกู
This is not working out.
ช่วยด้านล่างก่อน
Was my training not enough?
เดี๋ยวต้องฝ่าทับช่วยข้างล่าง ไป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  ขี่มารีบไปกู
Choice but to retreat.
Is
เลี้ยวกันเลย
this the end?
อุ้ยทางนี้ดิไปผิดทางกูชิบหายละ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วทางนี้ เพื่อนมาเร็วไปช่วยจุดบีก่อนเร็วจุดบีกำลังโดนยึด
Much longer.
กูชิบหายแล้ว
Sorry.
วิ่งไปเลยกูชาร์จไป โตดตติ อืม จุดบีเราต้องได้เดี๋ยววะนี่
I expected the enemy's officers to be more skilled than this.
โอ้ เชี่ย อืมทุบไม่โดนว่ะ
Progress at last. Now,
อืมโอ้ยยังอยู่นู้น ทุบแม่งนี่ลัด
The enemy officer
ลัดช็อตเอ็นน้องนี่จุดบีได้อยู่ครับน้องจุดบีได้อยู่ อู้ยตรงนู้นใครวะน่ะ ขุนพลเหรอครับ ทุบทุบทุบไปน้องทุบไปกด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 นี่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 โอ้โหรัวนี่ มาเลยหนุ่มโอ้ยเชี่ย นี่กดกันได้เว้ยนี่เอาคืนไปมึงอ่ะ อาดินี่นี่ มีทหารเยอะเออครับเชี่ย เอาไปดิมึงอ่ะ นี่เชี่ย นี่อะไรนี่ทหารเยอะ
The enemy officer has been defeated.
เอาไปกินในหนู นี่ดับเบิล โอเคไปชุดไหนต่อดีวะเนี่ยช่วยตัวจีเหรอ ไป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  ตัวจีแล้วโนเต ตัวจีก่อน หูทหารแม่งโคตรเยอะเลย หูผลแม่งมารอดักนี้ โอเคครับ ไอ้ ทุบแม่ง เปิดก่อนเลยนี่ เปิดไป ไอ้ ทุบอะไรมาน้องฮะพี่กันได้น้องไอ้ อุ้ยนี่แค่ขุนพลกระจอกครับไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เชี่ยโคตรมันเลย อุ้ยมาเลยน้องมา
I must retreat.
มานี่
Each of them was desperate to claim glory for themselves,
อืมนี่แหละไปต่อ
only to be routed.
ไปครับไปครับช่วยตรงจีได้ละ
Those numbers alone are not.
อุ้ย ขุนพลไม่อยู่นี่ว่ะ
Where did I go wrong?
ใครวะนะอุ้ยตังหมิน สวัสดีหนุ่มอ้าว
Things don't look too good.
แต่ต่างก็มานี่ครับเนี่ยแล้วอะ
Far as we go.
นี่ นี่กด skill แม่งรัวๆจุ้ยนี่ กันได้น้องนี่พี่ ฝีมือพี่เยอะนี่พี่มีประสบการณ์ตั้งแต่เก่าก่อนสมัยเด็กๆนะจ๊ะนี่ตบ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 นี่ไงล่ะนี่โอ้ย นี่ตีอะไร เอาคืนไปมึงอ่ะ นี่กันได้อยู่แล้วครับเรียบร้อยครับต่างมีแตกอีกหนึ่ง
The resistance is futile.
ช่วยได้ ต่อไปตรงไหนนะตรงเจแตกเชี่ย
Sorry, but your help is needed here.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ช่วยเอฟก่อน เอฟโรตีเอฟโรตีเอฟโรตี
Live up to the expectations of my benefactor.
ช่วยเอฟ อืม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 
Victory by any means necessary.
ทุบเข้าไปไม่ไม่เชี่ยอุ้ยโดนโดนตีน อืมทุบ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  ทุบทุบเข้าไปทุบเข้าไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอืม มาว่ามา เอาคืนไปชอบเตะเหรอฮะน้องชอบเตะนี่ สู้ไปหนูนี่ตบให้หมดเลยอืมนี่อืมล้างบางให้หมด เอาละต่อไปด้านล่างครับมีด้านล่างมีตัวหลุดมาได้ด้านล่างเดี๋ยวเคลียร์ช่วยด้านล่างก่อน ด้านล่างไขวะนะนำทัพมันอะมีที่จุดด้านล่างไปแล้ว เขาไปตีสี่กันแต่ว่าเชี่ยจุด เอ ก็โดนอู้ ช่วยตรงนี้ก่อน ลิยูเหรอ อืม อืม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 ไล่
This is getting tough. Maybe we should call for help.
ไล่ฟาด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 โอ้โหขุนพลแม่งสามสี่คนอือหือโอ้โหมีทหารเยอะแล้วเนี่ย ทุบแม่งเอาไป อืมกวาดกวาดกวาดอืมอืมอืม อืม ทุบทำไมนี่ ทุบ ทุบทุบ ทุบเข้าไปอืมอืมอืมกวาดกวาด นี่ อูทหารมันเยอะว่ะ
Allies appear to be disorganized.
อืม
Since we have greater flexibility,
ระเบิดพลังกวาด ทหารมันกัน
we must step up to support them.
สู้สู้สู้ อืม อืมนี่ระเบิดพลังเข้าไปโตกนิดเดียวนิดเดียวอืมนี่ กดอู้ ทุบเข้าไปดับมีแตก
The enemy officer
กดอัลติเมทตบไปครับทุ่งท่าเรียบร้อยกู
officer has been defeated.
ทับฝั่งนี้แตกแล้ว แซ่ต่างต้องตังไงทั้งหมดครับน้องนี่เรียบร้อย
Has been defeated.
สุดยอดไปเลยว่ะ จุดเอก็เหมือนจะโดนด้วยนะ
Are you kidding me?
อืม เราต้องไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนไหมเนี่ยเหมือนจะมีจุดด้านล่างเราโดนยึดอยู่จุดหนึ่งนะครับต้องไปเคลียร์กัน เหมือนจะมีศัตรูยืนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็บุกขึ้น A ครับ พี่มาแล้วจ้ะน้องหวัดดีจ้าเหล่าทหารทหารทั้งหลาย
Our front has advanced far enough.
ทุบเข้าไปครับ
Let us aim for the enemies at Sishui Gate.
อีอี อืมนี่
Start the advance.
อุ้ย ปฏิบัติเราแม่งขึ้นเข้าตรงกลางแล้วว่ะ ชิบหายละ
Reinforcements are heading for Sishui Gate! Knowing the enemy is coming makes a big difference.
อูแถวนี้ ศัตรูแม่งมาเยอะจัดเลยกูเชื่ออือ หืออือหือ
Maybe we can catch them off guard.
เฮ้ยปฏิบัติเราแม่งขึ้นเหนือมาแล้วชิบหายละ
Let's go evaluate the situation for ourselves.
อูตรงนี้แม่ง เยอะจัดเลย อือหืออือหืออือ หือ
Shui Gate is extremely well defended.
This territory,
เชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ
that is ours.
It will be even more difficult if their archers remain in range.
นี่ อืมโอเคยึดได้ แล้ว โอเค ครับจัด อีกแต่ทัพศัตรูได้โอเคเดี๋ยว ไปช่วยทางเหนือครับ
Perhaps we should first soften their defenses with our
ไปไปไปช่วย เอช่วยเอช่วยเอ
catapults.
เอมยึดโดนยึดอยู่ เราต้องรีบช่วยครับทางเหนือ แล้วเดี๋ยว ไปตีด้านบน
It would be impossible to set up an ambush right in front of the enemy.
ต่อ รู้สึก ว่าฝั่งเราจะโดนจุด บี ด้วยนะ
We must take control of the garrison before their reinforcements arrive.
ดูจากแผนที่แล้ว ต้องรีบไป ช่วยวะ มีโดนตีตลบหลังครับต้องช่วยแล้วกู
Hmm. The enemy is planning something.
ตีจะอยู่ปะน่ะ
We should mobilize a rear guard.
โอเคตรงนี้ทางสะดวก
Start the advance!
ก็เราไปช่วยกับพี่โอ้โหโดนตลบหลังด้วยฝั่งมันทับหลักแม่งโดนตลบหลังด้วยชิบหายแล้วรีบไป
Preparations are complete.
ช่วยเร็ว
Begin launching the stones.
วิ่งพุ่งชาร์จทะยานเลยกูขี่ม้าด่วนๆเลย
We seem to be evenly matched.
ไปขี่ม้าเร็วขี่ม้าขี่ม้าไป
We'll have to work hard to gain the upper hand.
เร็วขี่ม้าไป วิ่งช้าไม่ได้แล้วไปช่วยละกูต้องรีบแล้ว เชียทับหลักแม่งมาแล้วนั่นไงทับอยู่นั่น ทุบชนแม่งเลยนี่จะไปไหนนี่ช่วยกันไว้กัน ตรงนี้มึงจะมาตลบหลังทับกูไม่ได้ไม่ทับหลักเราจะไม่ โดนตลบหลังครับน้องอืมนี่อืมเชี่ยโดนเข้าหลัง จึ๊บนี่เชี่ยกันไม่ได้แม่งเลย อืมนี่ตก double นี่มาแล้วมึงอ่ะ อืมเชี่ยวิกด กูไม่สองตัวกดกันไม่ได้เชี่ย กดกันดิ นี่แตกไปหนึ่งตัว โอเค
Has been defeated.
อืม กด ultimate นี่แตกไปหนึ่ง
The enemy officer
โอเคช่วยได้
has been defeated.
ไปต่อแล้ว แถวหน้าต้องการเรา
You're really doing well out there.
จุด บี จุด บีจุด บี
I expect nothing less from you.
ไปละกู รีบนำทัพเดินหน้าไปเลยครับ คือหินเราอย่าแตกนะมึง จุด บีเราโดนตีครับเดี๋ยวต้องรีบไปช่วยก่อน มาแล้วจ้าพี่มาแล้วตรงนี้ใครเอ่ย แซ่ตังละทุบแม่ง นี่แหละข้อดีของการใช้งาวน้องอืมโคตรคนแม่ง อุ้ยนี่กันไว้ก่อน นี่อะไรน้อง ทำอะไรฮะทำอะไร นี่โตไปแตกหนึ่งครับเรียบร้อยกู
The enemy officer has been defeated.
โอเคตรงนี้จบ ไปช่วยแนวหน้าต่อครับตอนนี้ ไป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  ไปแนวหน้าแล้วยังยังไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราผมไปช่วยเคลียร์ตรงด้านบนก่อน มีด้านบนสองจุดที่ยังไม่ได้เคลียร์ เคลียร์ด้านบนก่อนนะจ๊ะไปละจ้ากู ก่อนที่จะบุกตีด่านเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับทหารทหารทั้งหลาย นี่แนวหน้าตรงนี้ยังไม่พร้อม ช่วยทางเหนือก่อน ตรงนี้ละจ้ะ นี่เลยต้องตีตรงนี้ก่อน ว้า สุดยอด มาละครับเด็กๆพี่มาไว้ครับชนแม่งทุบเข้าไปอืม กวาดทหารทหารทั้งหลายอืมนี่ อืมกวาด ทุบทุบกวาดอืมนี่อืมอืม อืมอืม ทุบทุบทุบ กวาดเข้าไปครับเชี่ย อืม ไม่ต้องใช้อะไรเยอะครับนี่ โตบแม่งหมด
We have the upper hand.
อืมอืมอืม เรียบร้อยยึดจุดได้หนึ่ง
Keep this up. Huh.
เดี๋ยวรอแป๊บ
We're being pushed back.
ไม่ ยังเหลืออีกหนึ่งจุด
Fine.
ไปต่อ
Then we shall just rejoin Lord Hua Xiong.
ทางไหนวะ เดี๋ยวนะ เชียก็จะตีกันแล้วใจเย็นยังไม่เสร็จเลย
I suggest we set up an ambush here.
โอ้จะช่างไม่เถอะ
Put your faith in me,
ไปทางไหนดีวะ ผมว่าไปทางนี้ดีกว่าอ่ะไหนๆก็ทางก็ไปทางนู้นกันละ
everyone.
ไปนู่นเลยละกันกู
An ambush
เฮ้ยทางดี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 
is a crazy tactic.
ตั้งดีก่อนวะ ต้องอ้อมอีกใช่ไหมเนี่ยกู ต้องไปช่วยฝั่งดีก่อน ชิบหายละ ดีกำลังจะโดนมา
I have slain the enemy officer!
เฮ้ยเอาว่ะฝั่งเราเล่าปี่ช่วยได้ว่ะโอ้สุดยอดเลยเล่าปี่ จบยังเล่าปี่ ผมไม่รู้ว่าฝั่งเล่าปี่มันเคลียร์เสร็จมันยัง ดูต่อ โอ้ยไอ ฝั่งดีโดนตีเดี๋ยวต้องไปช่วย ชั่ว ฟาไปเลย กำลังตีอยู่ต้องไปช่วยเอาถึงที่สุดใครเอ่ย
Get ready to be brought down.
อุ้ย เชี่ย มาแล้วน้องมาแล้วนี่
Slain the enemy officer!
เอาแล้วปีเก็บสองว่ะกู มาทำอะไรวะเนี่ย กูมาแล้วเราก็จบแล้วเนี่ย แล้วมาทำอะไร แต่มันจะมีทัพหนึ่งมันเนียนตุ๋ยตูดด้านหลังนั่นน่ะ เอาวะ
Then now's the time for our attack.
วนเซียวสั่งบุกแล้ว โอเคครับ บุกดีครับจะรอแล้วครับ อืมนี่ เขาสั่งบุกแล้วครับ อุ้ยเชี่ย อืมอืม นี่ ทหารมันเยอะจัดเลยอืม กดอัลติเมท นี่นี่ เชี่ยทหารมันเยอะอือหือทหารมันเยอะจัดเลยเชี่ยดูไหนนักหนาวะเนี่ยอือหือขุนพลเยอะด้วย ทุบแม่งเข้าไปนี่ เก็บขุนพลก่อนเลยแล้วกัน อืมนี่ ทุบอีกหนึ่งโลพี่พี่กันได้เคาน์เตอร์ได้น้องอืม ทุบเข้าไปเรียบร้อยครับแตก
The enemy officer
อุ้ย
has been defeated.
ตรงนี้ก็มีสองตัวแม่งอืมอืมอืม กดอูสู้มันก็ไป อืม อืมนี่ทุบทุบทุบ ทุบเข้าไปนะครับแตกอีกหนึ่งครับเรียบร้อย
Get ready for a bloodbath, you lot!
อ๋อว่ะ เริ่มถอยแล้ว เอาละเก็บ
The enemy officer
กำจัดศัตรูได้ครับตอนนี้
has been defeated.
ห้าร้อยตัวภายในหนึ่งนาทีห้าสิบวิเหรอวะ เชี่ย
You want to
อืม ห้าร้อยตัวห้าร้อยตัวห้าร้อยตัวน้องห้าร้อยตัว มาผมกลับมานี่
I suggest we set up an ambush here.
มาเลยน้องมาเลยห้าร้อยห้าร้อยตัวเหรอนี่นี่ อืม อุ้ยกดแซดเพื่อเล่นเป็นฝั่ง อุ้ยกดอูได้ เอามาเลยกดอูได้วะเอาวะ มาสลับตัวเลยกดอูแล้วครับน้องมาเลยนี่นี่อือหืออือหือ สุดยอดเลยครับกดอูกูแม่ง เดือดจัดเลยครับนี่ อีกแค่สามสามนี่ไงละห้าร้อยตัวเรียบร้อยครับอือหือศัตรูแตก เอาว่ะ
I Guan Yu.
Liu Bei's blade of justice.
ว้า
Those unprepared to face me, flee now!
หล่อ เท่
I shall take on the rest.
การจุดอี
The way you fight is truly remarkable.
การจุดอีไว้จุดอีไว้อย่าเข้ามา ข้างคนแม่งเลยนี่
Think you can pass through the gate so
I claim another
มา
easily?
victory in the name of
ข้าคือคนโอ มาแล้วมึงอ่ะอือหือ
Courage shall see us through this battle!
เชียร์ยังเพื่อน
Prepare with haste! We're about to storm the enemy!
เอาครับจุด E ต้องกันไว้ได้ฝั่งนี้มันตั้งป้อมเหมือนจะน้องวัดอูถล่มเลยครับนี่อุ้ยเชี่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 ยเอื้อ กดอูตรวจ skill อือหือ อือหือเชี่ย เชี่ยกดอูอย่างกู กดอูคนเดียวแม่ง
Victory in the name of
โอเคได้เวลาแล้วกลับมาเล่นตัวเองกู อืมนี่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 ไม่ช่วยกลับไปตัวเองต่อครับ เชี่ย ตัวนี้ปลาปลา เชี่ยตัวนี้แม่ง มีของปลาเหรอน้อง กันได้วะน้องนี่ปังอะไรบ้างอ่ะนี่
The enemy officer has been defeated.
ฆ่าไปทับมันอืม ต่อไปให้เราฆ่าปุยกีครับโอ้โห แต่ขอเก็บไอเวนดีกว่าแล้วกัน แม่ง นี่หน่วยพลังตกแม่งเอาไป ต้องฆ่าไปทำก่อนเร็วครับทับมันอืม อืมอืมอืม
More than hold my own on the battlefield.
ฆ่าแม่ทัพมาซา อืม
The enemy officer
เฮีย
Something else.
มันจัดเลยอู้นี่แค่ด่านเดียวแล้วเนี่ยอู้พระเจ้า
The enemy officer
เหลือใครไหม
has been defeated.
ไล่ข่าวหัวไม่ได้หมดเลยอืมนี่
My, someone defeated Huashou.
เชี่ย เอาละต่อมาฆ่าลิฉุยครับ
High praise.
ลุงแม่งเอาวะ
The enemy officer
มา
has been defeated.
ตบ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 อืมอืมอย่างมั่วเลยครับตอนเนี้ยอืม ฆ่ามันลุงฆ่าเรา อืมเปิดได้กูก็เปิดได้เหมือนกันละน้องนี่โอ้แม่ง นี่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  มันจบแล้วน้อง อืมนี่ ไอ้ฉุย
The enemy officer
เรียบร้อยครับ
has been defeated.
เย้ victory
Splendid work indeed. Well done, everyone.
Easy ไอ้หนู สักพักเจอ ตัวโหดที่ชิบหายเลยนะ
I'll show you how much better I am.
เชี่ยนั่นไงว่าแล้ว ใครมาวะน่ะแน่นอนครับก็ต้องเป็นคนนี้อยู่แล้ว เชี่ย บ้าไปแล้วกูเป็นตัวลิโป้เลยนะเชี่ยโอ้โหใครจะฆ่ามาได้วะน่ะ เชี่ยขี่ม้าที่เขามาถล่มกู อืมหลบกด ultimate ก่อนเลยกูเปิดลิโป้ไปหนึ่งดอกเชี่ยมามึงอะ เก่งอะเราเก่งลิโป้อะเก่งอะครับนี่ลิโป้ กด ultimate อีกหนึ่งรอบนี่ skill ก็ไม่แม่งอือ เชี่ยงคือเลยอืม เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยกันก่อนเชี่ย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  อือหือ ลุมมันเร็วลุมมันลุมมันลุมมัน เชี่ย เชี่ย นั่นแหละนั่นแหละคนอุ้มลุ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 ม ครึ่งตอนแล้วครึ่งตอนแล้วเชี่ย อืมนี่ อืม เชี่ย skill ไม่มีแล้วหมด ใช้หมดละอืม ทุบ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 อย่าให้มันใช้ skill ได้เออทุบมันไว้เชี่ยอุ้ยเชี่ยพูดเลยไปเลย เชี่ย เออ โอ้ ฮิวกันเลยกู เชี่ยสู้กับลิโป้มึงมาไปเลย ครึ่งหลอดเว้ยฆ่ามัน ไอ้ลูกสามพ่อมึงอันนี้ เชี่ยนี่นี่เคาน์เตอร์ไว้นี่นี่เชี่ย เชี่ย ยื้อ โอ้ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยกันไม่ได้กูหนีก่อนละเชี่ยอุ้ยโดนอีกแล้ว หนีก่อนเลยกู หายกูเหลือไปดิอ่ะ ถ้าเหลือคนเดียวชิบหายละกู เพิ่มไปฮิวเลือดปะน่ะ อย่าให้มันฮิวรีบทุบ นี่นี่อืม เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ต้องสู้ไม่ยิงแล้วตบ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  อืมนี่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 อุ้ยรู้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 ไอ้อะไรลิโป้ลิโป้ผมงานลิโป้
There are so
เชี่ยหลบแป๊บเชี่ย
this well against me.
นี่เอาดิ
The embarrassment, I think
ทุบไปอีกหนึ่งรอบ อืมนี่ตายตายแล้วลิโป้แกตายแล้วโว้ยแกตายแล้ว มึงบ้าไปแล้วกูมาสู้กับลิโป้เชี่ยนี่เราจะเป็นขุนพลคนเดียวที่สู้กับลิโป้นะเว้ยอีกนิดเดียวเลือดนิดเดียวมึงก็ตายหมดแล้วเชี่ยเลือดนิดเดียว เชี่ยลิโป้ เชี่ยมันกดยิงธนูได้ชิบหายละ เชี่ยหิวเลือดก่อนเลยกู เชี่ยมันยิงธนูได้ อืมนี่ลิโป้ชนะลิโป้ว่ะ
The enemy officer has been defeated.
วิ แม่งเกือบตายเชี่ย
Hmm,
โคตรมัน
interesting. I'll leave you be for now.
นี่แค่ demo นะครับกู
You won't be so lucky.
โอ้โห ให้กูไปเจอกับลิโป้สุดยอดไปเลยครับพี่โอ้โห ใช้เวลาการสู้กับลิโป้สองนาทีสิบสองวิ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ อูมันมากครับ เกมนี้บอกได้เลยว่าซื้อ เที่ย มันวานสมัยเด็กๆเอาละครับ
This victory
เรียบร้อย ครับสำหรับ
belongs to all of us.
demo เกม Dynasty Warrior Origin นั่นเองครับ Complete เรียบร้อยครับ เอาละก็มีตัว Standard กับตัว Digital Deluxe Edition ครับ ถ้าซื้อตัว Digital รู้สึกว่าจะได้เล่นเกมก่อนล่วงหน้า เจ็ด วันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อูมันมากครับ เกมนี้ เอาละก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกม Dynasty Warrior Origin ที่เป็น demo นั่นเองครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกมเปิดออกมานะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะต้องซื้อมาเล่นแล้วล่ะ นี่แค่ตัว demo นี่โคตรมันเลยนะครับ สู้กับลิโป้ โอ้โห กู demo มึงยังให้กูมาสู้กับลิโป้ คิดอะไรเนี่ยมึงอ่ะ โอ้โห เอาละถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม